คู่มือการใช้งานเว็บไซต์ระบบการเปิดปิดใบอนุญาตการทำงาน การเข้าใช้งานระบบของเจ้าของโครงการ กรอก Username และ Password จากนั้นทำการเข้าสู่ระบบ กรณีหากผู้ใช้งานลืมรหัสผ่าน ทำการกรอก Username จากนั้นกดลืมรหัสผ่าน ระบบจะให้กรอก Username อีกครั้ง ให้ทำการกรอก Username จากนั้นกดตกลง ระบบจะส่งรหัส OTP ไปยังอีเมลที่ถูกลงทะเบียนไว้ นำรหัส OTP มากรอกและทำการตั้งค่ารหัสผ่านใหม่ ให้นำรหัสผ่านใหม่กลับเข้าไปล็อกอินเพื่อเข้าสู่ระบบอีกครั้ง การสร้างใบอนุญาตปฏิบัติงาน แถบซ้ายมือจะเป็นแถบเมนูใบอนุญาตที่ใช้ในโครงการ ข้างบนจะเป็นส่วนของตัวกรองของการค้นหาข้อมูล จากนั้นเลือกประเภทใบอนุญาตที่ต้องการสร้าง กดที่ปุ่มสร้างได้เลย ทำการกรอกรายละเอียดในการขอใบอนุญาต ไม่ว่าจะเป็นวันที่ปฏิบัติงาน เวลาในการเริ่มปฏิบัติงาน วันที่วันเวลาสิ้นสุดในการปฏิบัติงาน จากนั้นทำการเลือกพื้นที่การขออนุญาตปฏิบัติงาน รวมไปถึงพื้นที่เขตนิคม จากนั้นกรอกรายละเอียดที่จะปฏิบัติงานให้เรียบร้อย รวมไปถึงกรอกรายละเอียดเครื่องมืออุปกรณ์หรือเครื่องยนต์ที่ใช้ในการปฏิบัติงาน รวมไปถึงเครื่องจักรที่ใช้ในปฏิบัติงานให้ระบุหมายเลขเครื่องจักรให้เรียบร้อย กรอกจำนวนผู้ปฏิบัติงาน ชื่อเจ้าหน้าที่ที่ดูแลความปลอดภัย รวมทั้งเบอร์โทรศัพท์ และผู้ติดต่อในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน พร้อมทั้งเบอร์โทรศัพท์ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการกรอกรายละเอียดการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง ให้ทำการกดปุ่มเช็คบ็อกซ์เพื่อกรอกรายละเอียด หากเลือกอื่นๆ จะมีกล่องให้กรอกรายละเอียดปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องขึ้นมาให้กรอก ส่วนต่อมาจะเป็นการกรอกข้อมูลแหล่งบ่งชี้หรือระบุแหล่งอันตรายต่างๆ เมื่อเลือกอื่นๆ ก็จะให้กรอกรายละเอียดระบุข้อมูลให้เรียบร้อยเช่นกัน ส่วนต่อมาจะเป็นอุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคล การขอต่อเวลา OT การขอต่อเวลา OT สามารถขอได้ตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงเวลา 5 ทุ่ม 59 จากนั้นระบุสถานที่ปฏิบัติงาน เมื่อกรอกระบุสถานที่ปฏิบัติงานเรียบร้อยแล้ว หากเวลาไม่พอสามารถติ๊กที่ checkbox เพื่อขยายเวลาปฏิบัติงานได้ จากนั้นกรอกรายละเอียดงานที่ปฏิบัติรวมไปถึงเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ในการปฏิบัติงาน จากนั้นจะเป็นการลงนามขออนุญาตติ๊กที่ checkbox เพื่อรับทราบ ต่อมาจะเป็นการแนบไฟล์เอกสารที่ได้รับอนุญาต ตรวจสอบชื่อไฟล์และแนบไฟล์ให้เรียบร้อย จากนั้น สามารถกดดู Preview ข้อมูลไฟล์ได้ Zoom in Zoom out หรือดาวน์โหลดข้อมูลได้ หากกด Record จะเป็นการบันทึกแบบร่าง เมื่อบันทึกแบบร่างสถานะของเอกสารจะขึ้นว่าบันทึกข้อมูล ต้องการ Edit แก้ไขข้อมูลต่อได้เลยค่ะ เมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อย จากนั้นกดปุ่ม Preview จะเป็นการตรวจเช็คความถูกต้องของรายละเอียดข้อมูล จากนั้นกด Submit เพื่อเป็นการยืนยันในการส่งใบขออนุญาตปฏิบัติงาน การอนุมัติเอกสารใบอนุญาตปฏิบัติงาน จะแสดงรายการใบอนุญาตที่รอการอนุมัติ กด Edit เพื่อทำการตรวจสอบและอนุมัติเอกสารได้เลยค่ะ ทำการตรวจสอบความถูกต้องรายละเอียดของเอกสาร กด checkbox เพื่อยินยอมและดำเนินการในขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ นอกจากนี้สามารถกด Preview ดูไฟล์เอกสารแนบได้ ต่อมาจะเป็นการตรวจสอบความครบถ้วนของรายละเอียดเอกสาร กด checkbox เพื่อยืนยันความถูกต้อง จากนั้นกดยืนยันเพื่อตรวจสอบเอกสารเรียบร้อย สถานะของข้อมูลจะขึ้นว่ารอตรวจสอบเอกสารจากศูนย์ ECC หรือ EFT การใช้งานปุ่มจัดการ ปุ่มแรกคือปุ่ม Repeat ปุ่ม Repeat คือปุ่มคัดลอกหรือทำซ้ำเอกสารใบอนุญาตปฏิบัติงาน ซึ่งการทำซ้ำข้อมูลจะแสดงสถานะว่าบันทึกข้อมูล สามารถกดเข้าไป Edit เพื่อแก้ไขรายละเอียดต่างๆได้เลย โดยข้อมูลจะถูกคัดลอกมาให้ทั้งหมด ยกเว้นเอกสารแนบซึ่งจะต้องมาทำการแนบใหม่ทุกครั้ง ต่อมาปุ่ม View ดูรายละเอียดใบอนุญาต
การอนุมัติการขอต่อเวลาปฏิบัติงาน กดที่ปุ่มอนุมัติการต่อเวลาปฏิบัติงาน หากไม่อนุมัติให้กดที่ปุ่มเช็คบ็อกซ์ไม่อนุมัติ กดปุ่มยืนยันเพื่อเป็นการอนุมัติได้เลย
การ Resubmit กรณีที่แจ้งแก้ไขเอกสาร เมื่อตรวจสอบความถูกต้องของรายละเอียดเอกสารแล้ว กรอกที่หมายเหตุที่ต้องการแจ้งให้แก้ไข จากนั้นกดที่ปุ่ม Resubmit เพื่อแจ้งแก้ไข จากนั้นตัวสถานะของเอกสารจะขึ้นสถานะว่า Resubmit การ Reapprove กรณีที่ผู้รับเหมาแก้ไขเอกสารกลับมาแล้ว ให้เราทำการตรวจสอบรายละเอียดของเอกสารอีกครั้ง เมื่อตรวจสอบครบถ้วนกด checkbox ยืนยันเพื่อตรวจสอบ กด Reapprove เพื่อยืนยันการอนุมัติ การตั้งค่าโปรไฟล์ส่วนตัวหรือข้อมูลส่วนตัว กดที่มุมขวาบนโปรไฟล์ จากนั้นแก้ไขข้อมูลส่วนตัวได้เลย จากนั้นกดบันทึกเพื่อเป็นการยืนยันการแก้ไข